กราบสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำค่ำคืนที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับ อย่าลืมนะครับ คอร์สเรียนออนไลน์ครูเปานะครับ เป็นคอร์สวิดีโอออนไลน์นะครับ ที่ไม่จำกัดอายุการใช้งาน แล้วก็เรามีคอร์สเรียนสดแถมให้ด้วยนะครับ ผมยังไง add ไลน์มาได้เลยนะ บริการไลฟ์สด สาม รอบต่อ หนึ่ง วัน เป็นห้องซิกทองคำและสกุลเงินหลัก ค่าบริการเพียงวันละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น Think Market เป็นโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกนะครับ ไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรด อย่าลืมงานสัมมนาดีๆ เคล็ดไม่ลับจับสัญญาณทองคำจาก Think Seminar นะครับ ใครสนใจก็เรียนเชิญที่เพจ Think Market Thailand ได้เลยครับ สวัสดีนักลงทุนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับข่าวที่สำคัญในค่ำคืนนี้นะฮะก็คงจะหนีไม่พ้นกับประเด็นของคุณเจอโรม พาวเวลนะครับซึ่งเป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา ซึ่งในช่วงเวลา ยี่สิบ นาฬิกานะครับหรืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงนี้นะฮะเดี๋ยวเขาจะออกมาพูดแล้วนะครับทุกสายตานะครับผมจดจ้องอย่างมากเลยว่าคืนนี้คุณเจอโรม พาวเวลนะฮะจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับในเรื่องของตัว negative rate หรือเปล่านะครับซึ่งคืออัตราดอกเบี้ยติดลบตอนนี้นะครับทุกสำนักเลยนะที่ผมได้ติดตามข่าวสารอยู่เขากำลังลงอย่างมากเลยนะครับต้องมาดูนะว่าจะออกมาพูดไหมคือแนวโน้มส่วนใหญ่นะครับอย่างเช่นเมื่อวานที่ผ่านมานี้ก็มา มีสมาชิกเฟดนะครับหลายท่านนะเขาได้ออกมาพูดเหมือนกันนะครับว่าเขาไม่ค่อยเห็นด้วยนะกับในเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยติดลบเนี่ยเราควรจะใช้เวลาในการศึกษาผลกระทบมันมากกว่านี้ก่อนนะครับตัวนี้ลองดูข้อมูลย้อนหลังกันได้นะเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับต้องพูดแบบนี้ว่าถ้าคุณเจอโรม พาวเวลออกมาปฏิเสธนะครับว่าเรายังไม่มีมุมมองตรงนี้เนี่ยตัวนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อตัวของ ยู เอส ดอลลาร์ได้นะครับในทิศทางที่อาจจะดีนะฮะแต่ต้องถามว่าดีมากหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องไปรอติดตามข่าวสารก่อนนะฮะว่าคำพูดนะครับผมอารมณ์ของคุณเจอโรม พาวเวลเนี่ยจะพูดมาเป็นในลักษณะไหนเพราะถ้าหากถามจริงๆเนี่ยตลาดส่วนใหญ่นะครับเขาก็เริ่มที่จะ price in ไปแล้วนะครับว่าเฟดเนี่ยท้ายที่สุดแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นเกี่ยวกับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยติดลบนะครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะต้องขอเวลาในการศึกษากันสักนิดหนึ่งนะครับอีกประเด็นหนึ่งเรามาดูกันดีกว่าครับนักลงทุนครับในส่วนของพรรคเดโมแครตนะครับผมก็ได้มีการ เตรียมนะครับผมในเรื่องของตัวมาตรการชุดใหม่นะครับที่มีวงเงินราวๆเนี่ยประมาณ สาม ล้านล้านเหรียญสหรัฐครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับในช่วงของวันที่ผ่านมาก็ได้ถูกในส่วนของทางอ่า Republican นะครับปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทาง Republican บอกว่าเราจะไม่ได้ให้การสนับสนุนในส่วนของมาตรการดังกล่าวนะครับทีนี้ก็ต้องมาติดตามแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจเนี่ยถ้าหากว่ากลับไปเปิดอีกรอบนึงเนี่ยนะครับผมจะโอเคหรือเปล่าซึ่งตรงนี้นะครับอาจจะมีมาตรการมาตัวใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับซึ่งเดี๋ยววงเงินเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราก็ต้องมาคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับตามที่ในส่วนของทางสำนักข่าว Investing นะครับมีการระบุไว้นะเขาบอกว่าเนี่ยครับ Senate Republicans นะครับ say they won't support it ตัวนี้เห็นไหมฮะก็คือเขาอาจจะไม่ได้สนับสนุนตรงนี้ไปนะฮะยังต้องติดตามครับต้องติดตามเพราะว่าในส่วนของทางตลาดหุ้นในวันนี้ก็เรียกได้ว่านะครับผมค่อนข้างที่จะขานรับดีเลยนะครับทางส่วนของ Investing เนี่ยมีการจ่อหัวออกมานะครับว่าดัชนีฟิวเจอร์มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับเพราะมีความคาดหวังเกี่ยวกับมาตรการการกระตุ้นตัวใหม่ล่าสุดนะครับไม่แน่ใจว่าจะออกมาจากทางของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า ทางรัฐบาลนะครับตัวนี้ต้องติดตามโอเคครับก็ประมาณเท่านี้นะฮะสำหรับในสถานการณ์ในค่ำคืนนี้เราไปดูในส่วนของตัวข่าวต่างประเทศกันบ้างดีกว่าครับนักลงทุนครับล่าสุดนะครับทางซาอุดิอาระเบียและทางรัสเซียเนี่ยได้เริ่มที่จะมองเห็นสัญญาณแล้วนะว่าปริมาณความต้องการการใช้น้ำมันเริ่มที่จะฟื้นตัวถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าราคาน้ำมันอาจจะยังไม่ได้ดีดเปรี้ยงเท่าไหร่นะครับเมื่อข่าวตัวนี้ได้เผยออกมานะครับเมื่อประมาณสักต้นชั่วโมงนี้เองครับในส่วนของทางประเทศเยอรมนีกันบ้างครับคุณแองเจล่าเมเกลนะครับผมได้ออกมากล่าวนะครับว่าสกุลเงินยูโรนะครับเขาบอกว่า the euro ตัวนี้นะครับเป็นสกุลเงินที่มีความสำคัญต่อโลกใบนี้อย่างมากเลย ตัวนี้จะสื่อถึงอะไรหรือเปล่าแต่แน่นอนนะครับว่าคำพูดของคุณแองเจล่าเมเกลนะครับผู้นำของเยอรมนีเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ส่งผลกระทบกับตัวของยูโรมากเท่าไหร่ครับมีการออกมากล่าวต่ออีกนิดนึงนะครับเหมือนกันบอกนะครับว่าเราได้เห็นพ้องตรงกันตั้งแต่เริ่มต้นแล้วล่ะว่าเราไม่สามารถที่จะหยุดไอเชื้อไวรัสตัวนี้ได้แต่เราสามารถที่จะทำให้มันเนี่ยช้าลงได้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีขึ้นมานิดนึงครับทีนี้ในส่วนของทางกระทรวงมหาดไทยนะครับของทางประเทศเยอรมนีครับออกมากล่าวต่อเหมือนกันนะครับบอกว่าเขาได้จินตนาการภาพนะครับว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยจะมานะครับที่ประเทศเยอรมนีหลังวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ครับ ตัวนี้ถามว่ามีผลไหมบอกตามตรงนะครับยังไม่มีนะเพราะว่าเป็นแค่คำพูดเฉยๆครับ และในส่วนของข่าวสุดท้ายนะครับที่ก่อนเราจะจากลากันไปในค่ำคืนนี้นะครับก็มากันที่ข่าวของทางฝรั่งเศสกันบ้างครับเป็นโฆษกรัฐบาลนะครับได้ออกมากล่าวไว้นะครับว่าเขาสามารถที่จะกลับมาทำการล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งได้นะครับถ้าหากว่ามีเหตุจำเป็นจริงๆเพราะว่าทางฝรั่งเศสก็ได้ล็อก unlock down ไปที่เรียบร้อยแล้วขออภัยครับพูดผิดนะเป็นการยกเลิกมาตรการการล็อกดาวน์นะครับนักลงทุนครับถ้าเกิดใครได้ติดตามข่าวสารมานะเรามาดูในส่วนของตัวกราฟดีกว่าครับผมว่าเอ๊ะเป็นอะไรนะครับในวันนี้กราฟออสเตรเลียนะครับผมได้รับแรงหนุนจากอะไร จี ดี พี เนี่ยรับแรงหนุนจากในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ จี ดี พี วันนี้ประกาศออกมาเนี่ยถือว่าก็ต่ำนะครับแต่ว่าดีกว่าคาดการณ์ก็เลยสร้างแรงหนุนให้กับสกุลเงินดังกล่าวแคนาดานะครับผมภาพรวมยังมีแรงหนุนจากในส่วนของตัวราคาน้ำมันเหมือนกันประกอบกับตัวของออสเตรเลียเนี่ยจริงๆแล้วนะครับได้รับแรงหนุนจากสถานะตลาดด้วยนะก็คือในเรื่องของตัวสถานะตลาดที่เป็น risk on เนี่ยแหละครับพวกฟิวเจอร์สหรัฐเนี่ยยังบวกอยู่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ส่งแรงหนุนให้กับในส่วนของตัวสินทรัพย์เสี่ยงด้วยอีกประการหนึ่งในส่วนของตัว นิวซีแลนด์นะครับถ้าเกิดว่าเราดูใน Finviz เนี่ยเราจะยังเห็นนะครับว่าเอ๊ะทำไมตัวกราฟมันก็ยังลบทั้งวันแต่ถ้าเกิดเราไปดูในกราฟจริงๆแล้วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะครับนักลงทุนว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้อ่อนอะไรมากมายนะต้องบอกแบบนี้นะครับมันเริ่มที่จะทยอยฟื้นตัวแล้วเหมือนกันนะครับทีนี้ก็ต้องถามก่อนว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะติดนะครับกราฟสกุลเงินนิวซีแลนด์อยู่บางคนก็ได้กำไรกันไปวันนี้เนี่ยมหาศาลเลยนะครับก็ต้องบอกแบบนี้ว่าหลายๆคำถามที่ถามกันเข้ามานะว่าเอ้ยคุณไอ้นิวซีแลนด์เนี่ยมันจะอ่อนยาวหรือเปล่าก็ต้องบอกนักลงทุนแบบนี้นะครับว่าอาจจะสักระยะหนึ่งแต่คงจะไม่ถาวรเพราะว่าหนึ่งถ้าเป็นแนวโน้มในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยกันจริงๆเนี่ยตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงของการเตรียมการอยู่นะครับเตรียมการนะซึ่งเขาคาดว่านะครับน่าจะเป็นประมาณช่วงสิ้นปีเพราะฉะนั้นระยะเวลาเนี่ยยังเหลือค่อนข้างเยอะเราก็ต้องมายึดติดกับในเรื่องของปัจจุบันก่อนว่าตัวข่าวอะไรนะครับที่ กำลังเป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งนะครับระหว่างทางจีนกับออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ตรงนี้นะครับต้องจับตามอง และถ้าเป็นข่าวดีจากจีนกับอเมริกาตรงนี้ก็สามารถหนุนให้กับออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ฟื้นกลับขึ้นมาได้โอเคนะครับผมก็ต้องบอกทุกท่านไว้แบบนี้เลยนะครับเพราะว่าผมก็พูดช่วยเหลือทุกท่านได้เพียงในส่วนของตัวเนื้อข่าวนะครับที่มันได้มีการรายงานมาแค่นั้นเองครับเอาละครับและนี่ก็คือสถานการณ์ทั้งหมดที่เราจะคุยกันในค่ำคืนนี้นะครับนักลงทุนยังไงแล้วอยากจะให้ทุกท่านนะครับผม Money Management กันให้ดีๆนะครับการเทรดก็พยายามจำกัดความเสี่ยงกันเอาไว้นะครับและพบกันใหม่สวัสดีครับ